เอาพี่น้อง เอากลับเสีย นี่นี่ผมใส่ไว้นี่เสีย เสียกยังยังเสียกยังเสียกยังบุ้ย โอ้แม่แกแกหนูแกพี่น้อง ออดแกไปไกลเดี๋ยววะ โอ้ เอ้ย ปาดติโทโอ้โหเอ้า เฮ้ย เอ้ยก็เหลือซ้ำนี่ โอ้ โอ้ เอ็งเอ้ย ตัวเอียงแล้วมากินหนูคอย โอ้ยวายุนก็ลากไปไกลเนี่ย อุ้ย แล้วมึงเสียกูกินยัง โอ้ย ได้ หนูโมมีหัว อุ้ย ยังแบบยังอ่อนติดใหม่ๆได้พี่น้อง ตัวเอียงมากินอ่ะ โอ้ย ส่วนสีได้แต่ละตัว โอ้ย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  มานายดิ โอ้ย นี่ครับห่วย โอ้ย ก็มังของหมู่บ้าน มึงจงให้กูได้กินซ้ำเนี่ย เฮ้ย มาสูนเนี่ยเนาะ เอาพี่น้องมาเด้อกินน้ำกันคือสิอิ่มอยู่ดอก ผู้ละครึ่ง แบ่งครึ่งแบ่งครึ่งว่าครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งหมาครึ่งหนึ่งคนครึ่งหนึ่งแบ่งครึ่งโอ้ย มันโตเอียงล่ะครับพี่น้อง <laughs> โอ้กูสิมาดักกับมึงดอกมือหลังกูสิใส่เงียหนู เออ โอ้ย ศูนย์